สวัสดีครับวันนี้พวกเราไร้สาระ Channel นะครับเหมาปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้ ปลาที่นี้นะครับ วันนี้ลงวันนี้ขึ้นท่าท่าสามแยกนะเขาเรียกสามแยก เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน นี่เดี๋ยวเอาไปให้ร้านลาบนะวันนี้ ให้น้องทำให้กิน ทำเองเหมือนเดิมแหละแต่มัน ไม่เหมือนบ้านเรา เออ ยังไงไต่วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ ดีไหมวันนี้
ไม่ดี
เฮ้ย
แดดแรงไปหน่อย
เออ แดดแรงไปหน่อย
แดดแดดแรง
ช่วงเช้านะ
เนี่ยดูกี่โมงแม่งแดดออกตั้งแต่หกโมง
อ๋อ เออ
เอ้ยจะดึงทำไมเกินอ่ะแม่หนังเลย อืมเดี๋ยวก็อ้วกโชว์นี่
เฮ้ยพูดไปเรื่อยอ้วกออกแหม นี่มีปลาเป็นไหม
มี แต่มีแดงเป็นหรือมี
วันนั้น วันนี้อุ้ยวันนั้นงาน
ระวังหัวที่เวลาดึงอ่ะมันดึงแรง
วันนั้นวันนั้นงานวันนั้นงานด่วนเลยดิ ตอนแรกมากินแหลมเจริญรอนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกหกห้าหกตัวนะปลาแดงอ่ะมีอยู่นี่
ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะจะไอ้มานั่งรอแหลมเจริญแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยแฟนหยุดพอดี ก็เลย รอเอาเมียโทรไปเอาอ้น
อืม
ก็เลยติดรถไปลพบุรีเลย
นี่ก็ไม่ได้อะไรเรานี่ก็นี่แค่กล่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองโทรไปเผื่อ
ก็ นึกว่านึกว่าแช่ไว้แล้วก็จะเอาจะเอามาเอาเหมือนเดิมโอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาวันอื่นให้พ่อกินพ่อกินได้อยู่แล้ว
บอก เหรอบอกกับ
เดี๋ยวว่านี่ไงเดี๋ยวว่า
นัด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเพื่อเอ็กนี่กลับบ้านน้องเดี๋ยวเอ็กโทรมาเอาเงี้ยนี่เลยโทรถามอ่ะ
นัดไว้เดี๋ยวบอกโอ้โหเชียร์นัดนัดไปแล้วที่ว่าแม่งโอ้โหชิบหายเซ็งเลย
อืม เดี๋ยวมันดึง
แล้วหมึก
รอพ่อมาแล้วเมา
หมึกมีไหมพี่ปีนี้
หมึกหาคนยามเมื่อคืนได้หมึกสามตัวสี่ตัว
เหรอ
เหลืออยู่ตัวด้วยเป็นไงส่งไปประหยัด ไง
เฮ้ย อันนี้แม่งเลยเอาไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวว่าเฮ้ยเอาหมดเลยอ่ะ ตักนี่ตักเลย
เดี๋ยวเลอะ
อะไร
เดี๋ยวเลอะ
ใส่พวกมันจะไปออกกำลังกายเนี่ยมีหมึกตัวหนึ่ง
ไหนไหน อ๋อ
ทำช็อตเถอะซาชิมิก็ได้ซาชิมิ
หมึกมันน้อยไงอย่างที่ผมอะ
ไอ้เกยเอาเอาหมดเลยไหมเกยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเกินกี่ตัว
มีสองตัว
นี่นะครับ
อุ้ยเอาเกย
โอ
อุ้ยใหญ่ไปมันเกยอ่ะ
้ยเบนด้วยมีเบนด้วยดิ
อย่าบอกใหญ่ไปแมวไม่ได้นะพ่อลอกกิโลแล้วน่ะ
เอาเอาเอา เอาเอาเอาเหมือนเดิมเนี่ยแหม
โอ้ยสากใหญ่วะ สากใหญ่ไปเที่ยวได้ไหมนะเงี้ย
เพื่อนก็ว่าไป เอาตัวหนึ่งได้ไหมเพื่อน
ได้ได้
เอาไปกินหน่อยแล้วก็ปลาแดง
มีเบนด้วยนะเพื่อนนะ นี่
เนี่ยปลาแดงปลอมเป็นหมดเลยไหมล่ะแม่
เอาไปหมดเลย
ฝีมือไตคิวนะเพื่อน
หมึกด้วย แต่ดูหมึกสดๆอ่ะ ทำซาชิมิเลย
มันตัวไหนอ่ะ
เอาที่มันสดๆเลยนะ
สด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 เบ็ดคาปากสองตัวสดไม่สดก็
ตัวนั้น
ทำซาชิมิ
ได้หลายตัวไงเกยอ่ะ สองตัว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 
สวย
อืม
สดๆนะ
เบ็ดอยู่นี่หมดแหละ
เดี๋ยวดิ
ดีเลยว่า
โอ้ย
ไป โลครึ่งได้ป่ะ
เขาบอกอยู่โล
ถ่ายรูปแอคเหรอเว้ยใช่ป่ะเพื่อน
ไม้ลอยเมตรไว้ด้วย
ถ่ายรูปแอคได้ไหม แอคดิถ่ายรูปแอคก่อนดีกว่า ถ่ายรูปแอค ไม่ได้ตกหรอก แต่แอคไว้ก่อน
ชอบจริง
เอ้าใครจะไปรู้เนาะ
เนี่ยไอ้ประแดง
นี่ไงรู้ดิเนี่ยถ่ายกล้องอยู่เนี่ย
อ๋อไม่คิดด้วยเหรอ
เออลง YouTube เลย
แอคไม่ได้แล้วรู้ไปแล้ว ไม่เห็นนะ
นี่นี่ประสาท
ว่าแถวแถวนี้น่าจะเยอะกว่าตรงนู้นอีกวะเนี่ย
เยอะนะมันไม่เยอะทุกวันมันไม่ได้เยอะหรอก
ไตจะรับอย่างเดียวไตตกปลาได้ถลายจะรับอย่างเดียว
ไตเหรอ เฮ้ยมึงขายไหมเนี่ย
เอาไปดิตัดไปดิเอาไปเลยฮะ
อากาศลมมันแรงนะคิว ไอ้ที่เจ็ดมันกันวันนี้ลมมันแรงเนี่ยเจ็ดอ่ะ
ตักให้หน่อยมึงอะ
ต้องเอาไปเลย
แต่ก็ไม่รู้ใช้อะไร
กินไปเลย
ดีพ่อเอาตอนนั้นแหละพ่อนั่งเลยพ่ออ่า
โอ้ยล่างเงือก
ทำมือพ่อ
คิวต้องล่างเงือกว่าปลาคิวตัวเย็นต้องเอาไอ้นี่ล่างให้ดี
ไม่ลงวะเนี่ยมันจะได้ออกต่อเลย
ตรงไหน
ลงลงเรือ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
กลับดีกว่า
ยืนยืนยืนยังไม่ลงอยู่เลยไปเดี๋ยวออกต่อเลย
ออกอีกเหรอ
ออกไปไหนพักมั่งนอนก่อน
ไม่ออกแล้ว
โลครึ่งเลยว่าคิว
ฮะ
โลก็ครึ่งอ่ะ
โลครึ่ง
เอาไปเลย
โลตีอ่ะไม่ต้องครึ่งก็โลตี
โลห้าไปเลยพ่อ
โลตีความค่าไปสองเป็น
โลโลห้าโลห้ารวมพวกนี้ไปด้วยอีกป่ะพ่อเนี่ย
ปลาแดงปลาแดงอ่ะปลาแดงขายไงเนี่ยโลร้อย ไม่ถึงโลอ่ะไม่ถึงโลอ่ะครึ่งโล
เรามาว่าสดๆเลยนะเพื่อนนะ
แล้วก็หนีมเท่าไหร่อ่ะ ไอ้หนีมเท่าไหร่อ่ะโลครึ่งอ่ะ
เดี๋ยว
ร้อยแปดไกลครึ่งโล
ไปหนึ่งพ่อเดี๋ยวคำนวณให้
เก้าสิบ
ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่เบอร์มันเลย
ใช่หรอวะ
เท่าไหร่ร้อยสิบ
เก้าสิบเอ้ยไม่สองร้อยห้าสิบหรอก
เดี๋ยวนี้เอาก็
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
เอาก็ทลาเนี่ยของเราจะติบนี่เอาก็สามสิบก็พอลูก
ฮะ เออ
เออ
สามร้อยนะพ่อ
เออทั่วกันไปเดี๋ยวไปทางหรอก เอาไปกินบะแดง
พ่อ
เอามีมึกตัวด้วย
โอ้ยเขาอย่างเดียว
เอ็มซีกินปลาอะไรเนี่ย
ฮะ
ไต่คิวแล้วนะครับนะเพื่อนนะเมื่อสองปีที่แล้วนะที่เรามาถ่ายกันนะ
อ่ามีมึกตัวด้วยเนี่ยขอบคุณครับพ่อ
แต่ปีนี้ไม่ได้มานะหมึกน้อยนะ
มีมึกตัวด้วยนะ
คิดเท่าไหร่พ่อ
ฮะ
คิดไหม
ฮะ
เพิ่มไหม
ไม่โอ้ยไม่คิดหรอก
ไม่เพิ่ม เพิ่มไงนี่เห็นไหมดิ
ตัวเดียว
อย่าไปลองเขาว่าอังเกยอร่อยไงพ่อ
ตัวเดียวสี่ชั่วโมงอ่ะสี่ชั่วโมงตัวหมึกอ่ะ
โอ้ว่าทำไทยมุอร่อยเลยนะเออมันสดอ่ะ
ใช่ครับพ่ออันนี้อันนี้แหละมันตายอังเกยสดๆบอกเลยนะ คือถ้ามันไม่ตายอ่ะ
จริงๆมันขังมันขังได้ทำโดนป้าไปเกี่ยวเนี่ยขังได้
เดี๋ยวลองดูก่อนดูชุดนี้ก่อน
จะไปทำกินตอนมันดิ้นๆหรือว่าไง
ใช่ใช่จะเอาไล่เลือดดีๆ
อุ้ยเขาจะเอาตัวเดียวนะ
ไป
ใส่ซอส
ใหญ่ไงสากใหญ่ที่นี่
โอเค
ไม่ใช่ซาก็อีเล่นกันอยู่
เหรอไม่ไม่ใช่สากเหรอ
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไร
อ๋อไอ้สากตัวนู้นไอ้สากตัวนู้นเลย
เขาเรียกอะไรพ่อเล้งเหรอ
อืม
เขาทำอะไรกินอ่ะเล้งอ่ะ
เล่นกับแกงแกงเพชรน้ำใส
นี่ไงต้มเล้งไงไม่เห็นไม่เคยได้ยิน
โอ้ยพูดเรื่อย พูดเรื่อย
เออตัวนี้ไอ้สากใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันเงาวิ่งเลยนะ ไอตัวเงาเขียวเมื่อกี้ใช่ไหมเฮ้ยคิวตัวมันเขียวใช่ไหม
ใช่เนื้อมันใสมันน่าทำแกงเผ็ดอร่อยนะเนี่ย
นี่ตกเมื่อคืนคืนเดียวเลยอ่ะเนี่ย เมื่อคืนคืนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ไปก็ไปกลางวานแหละวันเย็นก็ออกตกบึกหาเหยื่ออะไรกัน
อืม โอเคไปเราได้วัตถุดิบได้ครับ
เมื่อไม่เมื่อไป
โอเคพ่อพ่อครับ
เบนนะแม่งเยอะ
อ่ะ
เอาครับพ่อ
พ่อดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไต่ครับก่อน
ได้แล้วนี่ นี่ โอเค อังเกยนะถ้าจะมีดูปลาสดๆเดี๋ยวดิ้นๆเลยเนี่ย
ไป
ปลาแดงเนี่ย
อังเกยกับปลาแดงนะ
อืมเดี๋ยวทำอะไร
ไปไป
เดี๋ยวเอาไปเอาไปไว้ร้านร้านลาบก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปกิน
ฮะ อันนี้ก็ไต่คิวนะครับเพื่อนพี่เอ็กซ์นะเพื่อนนะ ที่เราเคยไปตกหมึกเขารอบที่แล้วนะมาสองปีแล้ว
ได้เยอะนะได้เยอะ
อืมถือว่าเยอะ ถ้าเทียบกับเราไปนะ
ไปไม่ได้เลยกลับอย่างเดียว
เขาบอกเขารู้หมายนะ ทะเลริมวายแล้วนะครับ หาดแสงจันทร์
ไปเดี๋ยวเราเอาไปให้ร้านก่อนได้ไม่สดๆให้เขา เดี๋ยวให้
ไป มีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องไลฟ์สาระ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ